กิโลมาเลยนะ แล้วก็มาหัดพับเปิดใน YouTube อ่ะ พอพับแล้วมันก็คล่องใช่ไหม แล้วก็เก็บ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 ไว้ เป็นถุงเป็นกระสอบอ่ะ คือเยอะมากอ่ะ จนได้หยุดทำอ่ะ เพราะมันเยอะ มันไม่มีที่เก็บ แล้วก็พับกล่องข้าวเล็กๆ กล่องข้าวเล็กทำไม่เป็นนะ ให้ลูกให้เพื่อนทำให้ น่ารักน่ารักคนชอบ เวลาเราไปทำทานอ่ะ กล่องข้าวเล็กๆอ่ะ ฝึกทำยังไงก็ฝึกไม่ได้ มันสลับซับซ้อน แต่เพื่อนอ่ะ แต่เขากลับไปอยู่บ้านนอกแล้วไงเราก็เลยว้า39ท่านเมื่อกี้ขอบคุณมากเลยค่ะ24โอ้ยเข้ามาเร็วมากเลย ขอบคุณมากมากเลย เดี๋ยวขออ่านเม้นต์ก่อนนะคะ <coughs> ตอนนี้เราก็ถึงนครศรีธรรมราชแล้วนะจ๊ะ
<laughs>
แม่นบอก
ห่วย
ห่วย
นครราชสีมา
<laughs> นครราชสีมา เนี่ย เวลาถ้าพอลล่า
เข้าเขตเข้าเขต
เข้าเขตนครราชสีมา ถ้าพอลล่าแบบพูดแบบว่าไม่ทันเนี่ย มันปากมันไวกว่าอุ้ยพี่อุไรเที่ยงแท้ พี่อุไรเที่ยงแท้ พี่รู้ไหมว่าพี่อะ นามสกุลเดียวกับหนูนะ พี่อุไรวันเที่ยงแท้ หนูเห็นพี่มานานแล้ว ดีใจมากเลยมีคนแบบว่านามสกุลเดียวกันเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกัน <laughs> เป็น FC ด้วยกัน แล้วก็มีนามสกุลพ่อด้วยเป็น FC บอกอุ้ย มีนามสกุลด้วยเวลาเราเห็นคนนามสกุลเดียวกันนี่เราดีใจนะ เราเป็นญาติกันนะญาติทางไหนก็ไม่รู้รู้แต่ว่านามสกุลเดียวกันนะพี่อุไรวัน สวัสดีเดี๋ยวน้องเดี๋ยวพลาขออ่านไลฟ์ก่อนนะอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ เวลาพูดอะไรแบบ พูดไปเรื่อยๆอ่ะเขาเรียกอะไรไม่ได้จำคำพูดตัวเองอ่ะพูดไป ไหลไปเป็นน้ำ ถึงไหนแล้ว น้องมดไม่ได้ทัก โอเค สวัสดีครับ โอเค พี่พิมพร พี่ติตี้ พี่สัญญากันน้อยมีคนบอกผม พี่ลินลิน FC พอตอคุณเกอิน สวัสดีค่ะ น้องมดเผลอไปค่ะ พี่อนันต์ไม่ต้องถอดใช่
เพิ่งจะถึงวัดสรพงษ์
ถึงวัดสรพงษ์แล้วนะคะ ตอนนี้เราถึงวัดสรพงษ์แล้ว อยู่ข้างซ้ายมือเรานี่นะคะ ตั้งตระหง่านงามตา สวยงามมากเลย โอ้ ดอกไม้ โอ้ข้างๆมีนี่ด้วยมีร้านอาหาร รักบัวคาเฟ่อ๋อ ร้านกาแฟ น้องมด <coughs> น้องมดบอกว่าถ้าไอคนไหนที่เราไม่ชอบมันมันเข้ามาเอาประแจตีหัวมันเลยค่ะ น้องมดบอกว่าคนที่เข้ามาป่วนเรา มันไม่ให้แอดเห็นมันจะซ่อนไว้ก่อนค่ะ ซ่อนแอดไม่ให้เห็นมัน ว่ามันพิมพ์ด่าอ๋อ แล้วเราก็จะบล็อกมันไม่ได้ ใช่ใช่เห็นเขาพูดอย่างนั้น พี่ยายนาสวัสดีค่ะ แอดพอลล่า พี่ชนสาสีบุญสวัสดีค่ะ ไปไปไปเป็นเพื่อนกันนะคะ เมื่อกี้พอลล่าเพิ่งลงไลฟ์ช่องพอลล่าหนึ่งไปนะคะ เมื่อกี้ ยอดคนดู ไม่เสถียร2,900โอ้ดีใจมากพระเจ้าจอร์จ พระเจ้ากล้วย พระเจ้าช่วย พระเจ้า <coughs> โอเค <coughs> หมุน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  พี่ปอแดงก็ทัก พี่ซีทรายเนาะพี่ซีทราย หัวใจสีแดงมาให้ พี่ปอแดงคุณชนสาสวัสดีค่ะ พี่ปอแดงเยนะสวัสดีค่ะ พี่สัญญาก่อนนอน ทุกวันนี้ผมไม่ค่อยสบายใจเลย หมุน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  อ๋อไม่หมุนนี่ แต่เครื่องนี้ พี่สัญญา ทุกวันนี้ผมไม่ค่อยสบายใจเลย ผมไม่ให้ทุกคนไม่สบายใจ เพราะผมทุกวันนี้เข้าไปช่องไหน เหมือนตัวตลก เหมือนตรงไหนอะพี่คิดเองหรือเปล่า อย่างน้อยพี่มาช่องพอลล่าพี่ไม่ตลกค่ะ เพราะพี่อะ พอลล่ารู้จักพี่อนันต์ตั้งแต่พอลล่าทำช่องแรกๆเลย พี่อนันต์อะ มาให้กำลังใจพอลล่าตลอดเลย ไม่มี โลกว่าเป็นตัวตลก พี่คิดเองหรือเปล่า อย่าไปคิดมาก โลกโซเชียลสบายสบายอย่าไปซีเรียส สบายสบายถูกใจก็คบกันไป อย่าไปซีเรียสนะคะ อย่าคิดมาก